สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย ทีมงานหอบสาดของสาวผู้ดีเถื่อนคนสวยและรวยมากพะนะพะนะ คือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวผู้ดีเถื่อนสิพาพี่น้องมาหมกไก่ใส่ผักชีลาว ใส่ผักหอมค่ะพี่น้อง สาวผู้ดีเถื่อน สิว่าจั่งใดล่ะ สาวผู้ดีเถื่อนกดบันทึกวิดีโอแล้วแหมค่ะ ตอนที่ขั้นตอนการเฮ็ดทีแรก บัดนี้กล้องมันตัดไปแหม สาวผู้ดีเถื่อนก็บ่ได้เบิ่ง จั่งใดบัดสิมาเฮ็ดคลิปจั่งใดล่ะว่าบ่มีวิดีโอที่ว่าขั้นตอนการหั่นผักหั่นหยังเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสาวผู้ดีเถื่อนก็สิมาบอกคร่าวๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เครื่องปรุงนะคะเนาะ ก็สิมีไก่ค่ะ น่องไก่ติดมันติดหนังนี่ล่ะค่ะ แล้วก็ผักชีลาว ผักต้นหอม ผักกาดขาวค่ะ แล้วก็มีพริกแกงเนาะค่ะเนาะ ไข่ สาวผู้ดีเถื่อนก็หั่นทุกอย่าง เตรียมทุกอย่าง หั่นไก่เป็นชิ้นเป็นตอนแล้วก็เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีข้าวเบียร์ปรุงรส น้ำปลา ปลาแดก ผงชูรส รสดีนี่ล่ะค่ะ มักรสใด มักเค็ม มักนัว มักแซ่บ มักจั่งใดก็เฮ็ดตามใจปากเจ้าของเลยค่ะ ใบตองบ่มีเด้อค่ะ สาวผู้ดีเถื่อนก็ใส่กระดาษฟอยล์เอาเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ <laughs> สาวผู้ดีเถื่อนก็หมกแล้วๆค่ะ พอแต่เฮาเฮ็ดเครื่องปรุงเครื่องหยังหมกแล้วๆ ก็เลยมาห่อใส่กระดาษฟอยล์ค่ะ ได้หกหมกบักใหญ่เลยพี่น้อง ได้ห่อบักใหญ่เลย เฮ็ดแก้อยากแก้หิวแก้หยังไปล่ะค่ะ มันหากินบ้านเฮามันบ่มีใบตอง เฮาก็เอากระดาษฟอยล์แทนเอาเนาะค่ะเนาะ ผักอันใด แนวกินอันใดพอสิดัดแปลงได้ก็เฮ็ดไป สาวผู้ดีเถื่อนเสียใจแฮงค่ะ เสียใจที่วิดีโอมันเฮ็ดเส้นสาวผู้ดีเถื่อน ผักใบอีตู่นี่กะ บักพริกใบอีตู่ก็ปลูกไว้ค่ะ ปลูกไว้พอได้เด็ดได้กินเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็หยับเข้ามาในครัวค่ะ บัดทีนี้พอแต่เฮาห่อแล้วแล้ว เฮาก็เอามานึ่ง สาวผู้ดีเถื่อนบ่มีซึงคือบ้านคือเมืองเพิ่นเด้อค่ะเด้อ สาวผู้ดีเถื่อนก็ใช้แนวในครัวที่มันสิพอดัดแปลงพอสินึ่งสิหยังได้ล่ะค่ะ ว่าแต่มันสุกเนาะค่ะเนาะ การนึ่งก็คือทำให้มันสุกด้วยความร้อนของไอเนาะค่ะเนาะ ของไอน้ำไอหยังเนาะค่ะเนาะ แก้ขัดแก้หยังเอา <laughs> นี่ล่ะค่ะ เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะค่ะ ชีวิตในต่างแดนเนาะค่ะเนาะ จักสิเอาอิหยังมากมาย ว่าแต่เฮ็ดได้กินแซ่บก็อยู่ได้เสยล่ะค่ะ อยากกินหยังแซ่บๆก็กลับไปกินบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ งวกมาทางนี้ก็จะเป็นการนึ่งข้าวค่ะพี่น้อง ซึงก็คือเก่าล่ะค่ะ หวดก็คือเก่านั่นล่ะ ใส่ของในครัวดัดแปลงเอาค่ะ ก็นึ่งไปล่ะค่ะพี่น้องเนาะ สาวผู้ดีเถื่อนสิใช้เวลานึ่งประมาณจักครึ่งชั่วโมงเด้อค่ะเด้อ ใช้ไฟประมาณขนาดกลางนี่ล่ะค่ะ ถ้าแม่นมีใบตองก็สิหอม ใบตองฮวนๆนั่นเนาะพี่น้องเนาะ สาวผู้ดีเถื่อนลืมบอกว่าสาวผู้ดีเถื่อนใส่ใบผักอีตู่ลาวนำเด้อค่ะเด้อ การห่อหมกของคนอีสานบ้านเฮาขาดบ่ได้คือผักอีตู่ลาวเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็อยู่ร้าน สาวผู้ดีเถื่อนก็กับพระเอกก็พากันนอนอยู่ร้านเลยค่ะพี่น้อง บ่ได้กลับบ้านปานใด เพราะว่าเลิกงานดึก ขับรถไปกลับก็เสียเวลาเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ อยู่กันจั่งซี้ล่ะค่ะ สองเฒ่า สิให้มีหมู่มีพวกคนไทยจั่งซี้ก็บ่มีแหมค่ะ เนื่องด้วยชีวิตของเฮาจะต้องตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำงานเนาะค่ะเนาะ สถานการณ์ตอนนี้ก็เพิ่งจะดีขึ้น ก็อยากทำงานหาเงินฟ้าวก่อน ไปเบิ่งยูทูบของเอื้อยต่างๆ เพิ่นมีหมู่มีพวกไปหา สาวผู้ดีเถื่อนก็ม่วนนำเพิ่นเด้ค่ะ ดีใจนำเพิ่น บัดโง่มาหาเจ้าของมีแต่งานกับงาน แต่ก็บ่ได้เสียใจดอกค่ะ ดีใจด้วยซ้ำที่ได้ตื่นขึ้นมามีงานเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ข้าวเหนียวก็สุกแล้ว เดี๋ยวเฮามารอห่อหมกสุกเนาะค่ะเนาะ สุกแล้วค่ะพี่น้อง ห่อหมกไก่ใส่ผักชีลาวของสาวผู้ดีเถื่อน คนโก้สุริโยบ้านท่า แต่งตัวโก้ปานครู สบู่ปานเม็ดฮอน ยาสีฟันฮีดแล้วฮีดอีกเนาะค่ะเนาะ <laughs> โอ้ย ก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง โอ้ย หอมหวนๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ขนาดบ่มีใบตองเด้นี่ หอมกลิ่นผักชีลาว หอมกลิ่นปลาแดก หอมกลิ่นข้าวเบียร์ หอมกลิ่นความเป็นอีสานบ้านเฮา ฮวกมาทางนี้ก็ข้าวเหนียวจานพูนจึมกึ่มเลยค่ะ บ่มีกล่องข้าวเด้ค่ะ <laughs> คนสวยและรวยมาก บ่มีกล่องข้าวใส่ค่ะพี่น้อง ไปหาซื้อบ่มี สาวผู้ดีเถื่อนก็สิเอามือตุ้ยคักๆ ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง อย่าถืออย่าซาเด้อ สาวผู้ดีเถื่อนก็อยากสินั่งเฮ็ดคลิป นั่งกินข้าวให้เบิ่งล่ะค่ะ แต่ก็ย้านพี่น้องอยากหัวสาวผู้ดีเถื่อนกินข้าว ก็สิมาเฮ็ดปากเฮ็ดหน้าเฮ็ดตา คิ้วก็บ่เกิ่ง ปากก็แปะๆ ดังก็แม่ๆ ก็สิเว้า ก็สิเทิงหยิบขยิบตา ก็สิเทิงเว้าเทิงหัวเนาะค่ะเนาะ มันก็สิเป็น <laughs> ยังคิดภาพเจ้าของบ่ออกนะคะเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวสักมื้อก็สิลองทำท่านั่งกินข้าวให้เบิ่งอยู่ดอกค่ะ ถ้ามันโอเคก็สิลงคลิปให้เบิ่ง ถ้าเป็นตาอยากหัวก็สิบ่ลงให้เบิ่ง พุ้นน่ะ เว้าไปหลาย ข้าวก็จักว่าเบิดจานแต่ยามใดค่ะพี่น้อง กินหลายหลายพี่น้อง ซุมื้อนี้กินหลายคักอีหลีค่ะ พุ้นน่ะ ผลหมากรากไม้ พาปานหลวงพ่ออยู่วัดแท้พี่น้อง ข่อยก็ได้ มาเด้อ มากินข้าวนำข่อย ขอบคุณทุกๆ กำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณอีหลี สาวผู้ดีเถื่อนเฮ็ดงานบ่มีเวลาหอบสาดแล่นไปหาพี่หาน้องปานใดเด้อค่ะ เห็นแต่พี่น้องมาหาสาวผู้ดีเถื่อน สาวผู้ดีเถื่อนก็คิดนำเพิ่น หาลางเทื่อนอนนี่ โอ้ย เพิ่นสิว่าฉันเป็นคนเห็นแก่ตัวบ่น้อ เพิ่นมาหาแล้วบ่ไปหาเพิ่น รอก่อนเด้อค่ะเด้อ สาวผู้ดีเถื่อนเฮ็ดงานนำ มีเวลาก็จั่งได้หอบสาด ถ้ามื้อใดพระเอกเพิ่นบ่เสี่ยงแนวชาร์จแบตจั่งซี้ สาวผู้ดีเถื่อนก็ไปได้ไวค่ะ เอาๆ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เว้าหลายพี่น้องสิหลับตาซังใส่ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน จั่งใดพี่น้องป้องปายของสาวผู้ดีเถื่อนทีมงานหอบสาดทุกคนนะคะเด้อ ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเนาะค่ะเนาะ สถานการณ์ตอนนี้ก็ดีขึ้นแน่บ่ดีขึ้นแน่ จั่งใดก็ดูแลเจ้าของเด้อค่ะ